เพิ่งมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Mazda Cx-3 นะครับ สองจุดศูนย์ SP ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก นะครับ รถมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ อ่า สีเต็มแน่นอนคันนี้ รถยังไม่ได้ล้างนะ เอามารีวิวให้ลูกค้าก่อนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะ เห็นไหมสีเต็ม เดี๋ยวล้างขัดสีทำความสะอาดภายในนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์อะไรให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว service ให้ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เห็นไหมสีเต็มหมดเลย สีสวยมากนะครับ รถยางใหม่ปีใหม่นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ใช้งานได้อีก สองสาม ปี ภาษีไม่ขาดต่อ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด เห็นไหมมีตัวเรดาร์มาให้ด้วยนะครับ เลขไมล์เพียงแสนสามกิโลเมตรนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะ อันนี้ให้ดูเบาะสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ยังไม่ทำยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เดี๋ยว service ให้นะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ใครตามหาอยู่รีบตัดสินใจเลย รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ การันตีไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เลขไมล์แสนสาม มีกล้องถอยหลัง เห็นไหมมีตัวออปชั่นเต็มเลย ครบหมดนะครับ เรดาร์อะไรครบหมด เตือนการเบี่ยงออกนอกเลนมีหมดนะครับ ห้องเครื่องของ Mazda Cx-3 นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ อย่างที่บอกนะครับ เดิมนะครับ เห็นไหมคานเดิม น็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้าเคยมีเก็บสีมานะครับ แค่ชิ้นเดียวนะ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เห็นไหม คานเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีรั่วซึม ตรวจเช็คให้แล้ว ถ้าลูกค้าสนใจ Mazda Cx-3 คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าประกันค่าจัดค่าโอนนะ ถ้ารวมแล้วก็ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ รีวิวการการแจ้งแบบนี้เลย รถเพิ่งมานะครับ อยู่ไม่นานแน่นอน